พัดโบกทองความงามที่น่าสะสมนะครับ สวัสดีครับผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องนะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มารู้จักกับไม้สวยอีกตัวหนึ่งครับผม มันอยู่ในครอบครัวโฮโรมินานะครับผมตัวนี้ครอบครัวเดียวกับเสน่ห์จันทร์หลายๆท่านเรียกมันว่าเสน่ห์จันทร์ทอง แต่จริงเขาไม่ใช่นะครับ เสน่ห์จันทร์ทองถ้าตามตำราก็หน้าตาคล้ายๆหญ้าแห้วหมูนะครับ มีดอก มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นของเขาจะหอมนะครับผม ส่วนตัวนี้ เขาคือ พัดโบกทองสวยนะครับ ตัวจริงสวยมากเลยนะครับผม ดูตัวเล็กเนี่ย ปึ๊บนะแล้วบางท่านไปเรียก ผิดพลาดเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ประกายทอง ไม่ใช่นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายทองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ใบคนละรูปทรงกับแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ราคาสูงลิ่วเลยครับ ตัวนี้เสน่ห์ ตัวนี้ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์นะครับ คือพัดโบกพัดโบกก็จะมีหลายตัวครับ เป็น พัดโบกน้ำพัดโบกเงินพัดโบกริ้วทองอะไรก็แล้วแต่ครับ เยอะมากเลยนะฮะแต่วันนี้ ตัวที่ผม สะสมนะครับ ผม ไม่เลี้ยงตัวเสน่ห์จันทองที่เป็นหญ้าแห้วหมู แต่ผม เลี้ยงพัดโบกทองเอามาแทน ด้วยเหตุผลที่ว่าผมว่าเขาสวยกว่านะครับ ผมดูความสวยล้วนๆนะครับผม ไม่ได้อิงตำรานะครับ ไม่ได้สะสมตามตำราสะสมตามความชอบครับ ความสวยงามครับ แล้วก็ บางท่านนะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาก็บอกว่าพัดโบกการที่เราเลี้ยงพัดโบกไว้นะครับในบ้าน เป็นเหมือนการพัดเงินเข้ามานะครับ พัดโบกเงินเข้ามาหาเรานะครับ อันนี้ก็ พัดโบกทองก็พัดทองเข้ามาหาเรา อันนี้ก็ความเชื่อแล้วแต่ บุคคลนะครับ ว่าท่านใดเชื่อก็ตามนั้นเลยครับ แต่ส่วนผมนี่คือ พัดโบกความ สดชื่น ความพึงพอใจล้วนๆครับผม <laughs> ความชอบครับ พัดความชอบเข้ามาหาตัวครับผม เมื่อก่อนน้องต้นแค่นี้ฮะในกระถางสักกี่นิ้วอ่ะ6 นิ้วป่ะครับกระถางประมาณ6 นิ้วนะครับ ราคาไม่เกิน100นะครับ ราคาไม่เกิน100 บาทครับ ปัจจุบัน <laughs> อันนี้ก็ โดนไปหลายร้อยเหมือนกันนะครับ ผมก็ ตอนถูกผมไม่ซื้อครับ ผมซื้อตอนแพงนะครับผมก็ เมื่อก่อนคือโดยความที่เขาว่าเขาไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ผมไม่ได้เก็บ แต่เขาสวยนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยพอผม อยากได้พัดโบกอ่ะ ตัวที่พัดโบกในน้ำผมไม่เอาผมเอาพัดโบกบกอะครับ ก็พอไปทักไปหาพี่ที่ร้านต้นไม้ที่เขาขายเขาบอกน้องมันขึ้นราคาฮะผมบอกมันขึ้นได้ไงพัดโบกนะมันธรรมดาคนเขาไม่ได้เล่นกันนี่พัดโบก เขาบอกไม่รู้มันเป็นอะไร <laughs> ช่วงนี้ราคา มีคนตามพัดโบกทองเนี่ยไอตัวยอดทองเนี่ยผมอ้าว ก็เลยโดนราคาแพงมาซะเลยนะครับผมแต่ถามว่า ซื้อมาก็สบายใจครับเพราะว่าความสวยของเขาเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นไม้ที่ผมคิดว่ามันโตช้านะ เขาโตช้านะครับเขาไม่ได้โตไวเลยนะครับผมก็ ถ้าใครรู้จักผมเป็นการส่วนตัวนะครับ ผม สายหั่นนะครับผมไม่รอแตกหน่อนะครับ ผมสายหั่นนะครับ ก็ พอดีตอนนี้มันจะมืดแล้วครับ ก็ ซูมไปไม่ค่อยชัดนะครับ ก็อันนี้ ลองเขี่ยๆดูราก โอ้โห ยังทำอะไรกับเขาไม่ได้ครับ ต้นเล็กมากนะครับผมส่วนความหวังผมคือต้นนี้ ต้นใหญ่หน่อย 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 เป็นไงเอ่ย ลองเขี่ยดูกัน เรามาเขี่ยดูหน่อยนะครับผม สิงหั่นนะครับผม เรื่องหั่นนี้ไว้ใจผมนะครับ หั่นทุกต้นครับ สวยแค่ไหนผมก็หั่น ไม้โชว์ผมก็หั่น หั่นเก็บไว้เอาลูกเอาหลานนะฮะ ฟับฟับฟับ นี่ก็ โหคุยไปก็ รู้สึกว่า น่าจะ ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆครับผม ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลย มีโอกาสยกยอดแน่ครับผม ยกยอดยังคิดดูว่าจะให้หน่อมันดันออกจากตอเองหรือว่า ยกยอดไปแล้ว เงาข้างล่างหั่นให้หมดเลย เดี๋ยวขอเป็นโจทย์ที่ผมคิดอีกทีนะครับ ก็ น่าจะ หมดฤดูหนาวครับ ประมาณกุมภา หลังกลางเดือนกุมภาไปแล้วครับ อากาศไม่เย็นแล้ว อากาศร้อนแน่ๆ เดี๋ยวจะทำการ หั่นเจ้า พัดโบกทองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวก็วันนั้นผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เกี่ยวกับพัดโบกทองก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณครับ ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องใหญ่ก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ